ข้อหนึ่งคันคุณมีคนฮักหม้องใดที่คุณอยากไปกับเขา เขียนคำตอบสวนสนุก
ปิดบ่ นั่นบ่แม่นปัญหา ข้อยถือบัตร ฟรีพาสรู้บ่
ข้อสองคันคุณมีคนฮักคุณอยากเฮ็ดอิหยังกับเขาที่สุด เบิ่งดอกไม้ไฟ ว้าวต้องมีงานอยู่ไสแท้ๆเลยค่ะ
บ่แม่น ข้อยเตรียมไว้ให้เอง
สวนสนุกกับดอกไม้ไฟจั่งซั้นบ่ บ่ดอกมั้ง ขอบคุณที่มาส่งฮอดบ้านเด้อค่ะ แต่ว่าท่านรองคะ ลางเทื่อ
จักเด้อ มีของสิให้
ข้อสามคันคุณมีคนฮัก คุณอยากได้อิหยังเป็นของขวัญ ตุ๊กตาหมียักษ์ หรือว่า ท่านมีตุ๊กตาหมียักษ์อยู่ท้ายรถแม่นบ่คะ
แม่นแล้ว มีอีหลี ญ้อนว่าเจ้าเฮ็ดงานหลายจนเป็นวัวจนฮอดตอนนี้ รับอ้ายวัวไปเลย
<laughs>
ชื่อมันก็คือ น้องวัวสู้งาน
<laughs> ข้อยว่าแล้วคำถามแบบสำรวจมันแปลกๆ
สิให้ของขวัญเจ้าก็อยากให้ของที่เจ้าอยากได้
ขอบคุณหลายๆค่ะ ท่านอุตส่าห์ลำบากเตรียมไว้ให้ข้อย
บ่แม่นเรื่องใหญ่ สำหรับเลขาคิมแล้วข้อยเต็มใจหลาย
แต่ว่าให้ตุ๊กตายักษ์แล้วข้อยก็สิเฮ็ดงานหนักไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ข้อยสิบ่เว้าแบบนั้นรู้แม่นบ่คะ
ข้อยตั๋วเลขาคิมบ่สำเร็จแม่นบ่
คันซั้นข้อยขอตัวเข้าบ้านก่อนเด้อค่ะ
อย่าฟ้าว คือว่ายังเหลืออยู่อีกอย่างของที่เลขาคิมต้องการ
คะ ข้อสามคันคุณมีคนฮักคุณอยากได้อิหยังเป็นของขวัญ ตุ๊กตาหมียักษ์แล้วก็จูบที่แสนโรแมนติกอยู่หน้าบ้านเจ้าของ ฮะ